มองเฮามัน มองอยู่นะครับมันก็ต้องโตนะครับ
สวัสดีเช้าวั นพุธนะครับทุกค
ก็เพื่อ
น
ประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะครับ
ส่วนรวมมองเฮา นะครับ วันที่
เนี่ยพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมานะครับทุกคน
12นะครับ เฮาก็ กล่าวเป็นมื้อแรก
นี่นะครับ
นะครับ บอกต่อๆกันไป เพื่อการประชาสัมพันธ์
โอมาครับ โอมาลูก
ในส่วนถึงนะครับ
โอ โอ้โอนั่งฟังผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่นะครับทุกคน
ก็บอกต่อๆกันไปนำ นะครับ วันที่12 3 โมงเช้า พบพ้อกันอยู่
วันนี้วันพุธที่ 9นะครับ
ท่าน้ำ บ้านเฮานะครับก็ส่งประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องบ้านเฮาได้
มา พามาชมพระอาทิตย์ขึ้น
ทราบทั่วกันนะครับ
ตอนเช้าๆนะครับกำลังโผล่แล้วครับทุกคน กำลังจะเต็มลูกแล้วครับผม ที่มองเห็นเป็นตึกเป็นอะไรอยู่นั่นก็คือตึกมอราชธานีนะครับ แล้วก็ตึกเทาๆก็จะเป็นตึกคอนโดเซ็นทรัลนะครับ เนี่ย อ้วนมาสิอ้วน วันนี้มือไม่นิ่งเท่าไหร่เลย ไม่มีใครมาหาเลย เดี๋ยวขออนุญาต ส่องไปดูไอ้เด็กน้อยมันนอนอยู่นั่นน่ะ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้วครับ หลังบ้านชายโอ้กับหญิงแว่นนะครับผม แว่นทำอะไรลูก สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม ไอ้อ้วนมาแล้วครับ โอ้ก็โอละโอมาแล้ว มาชมวิวเร็วๆ โอ้ก็มาแล้วละโอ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 สวัสดีครับพี่ๆละโอ โอ้ กินข้าวเสร็จก็ต้องมาทำธุระส่วนตัวกันนะครับผม พี่แว่นลงไปทำไมตรงนั้นล่ะลูกเดี๋ยวก็ลื่นหัวทิ่มลงนั่นหรอก แว่นนะมากินหญ้าไปปะ กินข้าวไปอิ่มมากินหญ้าต่อไปเลย โอ้ยเนาะอ้วนเอ้ยบ่อายเขาเนาะอ้วนเนาะ แว่นมานี่ไปไหนนั่นน่ะ แว่นโอ้โหวันนี้เข้าบ้านเร็วจัง โอ้ก็จะมาหากองทรายหรอปะ พูดก็พูดกองทรายยังไม่ได้เอาขึ้นเลยนี่ มันชอบเอาลงดีนัก นะครับ ไม่ดิกไปไหนหรอก โอ้ หมอกหรือควันนะเนี่ยทำไมเยอะจัง ว้าย อุ้ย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 ผึ้งนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหวันนี้นกออกมาเต็มเลยครับ นกออกมาเต็มเลยครับทุกคน โอก็จะมาชมบรรยากาศเหรอโอ <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหมาหลังอานขาสั้นนี่ ทำไมขาสั้นจังเลยล่ะลูก ฮะ โอ้ ป๊านี่ก็ชอบบูลลี่โอ้จังเลยล่ะโอ้ ป๊าทำไมบูลลี่โอ้อย่างนี้ล่ะ โอ้ก็เป่าขาสั้นนะ ขาก็ถึงคืบอยู่ละโอ้ โอ้แม่ดิ๊กทำอะไรอะลูก ขึ้นชมวิวแล้วเออเหอะเออเหอะขึ้นทั้งสองแม่ลูกเลยนะครับผมอ้าวลงมาทำไมล่ะ <laughs> ลงมาทำไมอ่ะเนี่ย โอ้แม่ดิ๊กมาดูหลังดิ ไหนเหมือนขนขึ้นใช่ป่ะ ขนน้องกำลังขึ้นนะครับทุกคน โอ้ พายเรือมาด้วยนะครับทุกคน นู่น ที่ประจำของคุณชายเขาแล้วครับผม เขานั่งดูเขาพายเรือครับ โอ้โห ดูมีความสุขนะครับ เขาจะมีความสุขทุกครั้งที่เขาได้มานั่งดู โอ้ก็มีความสุขที่สุดเลยเหรอป๊าป๊า ก็เห็นโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดละเดี๋ยวเขาก็พายเรือมาเดี๋ยวก็เก็ตสกีมาละโอ้ เขาใส่หม่องครับทุกคน เขาใส่หม่องครับผมขออนุญาตเว้าลาวเด้อเว้าไทยบ่ค่อยถนัดปานใด <laughs> เขามาใส่หม่องกัน เมื่อก่อนนะทุกคนนั่นเว้ากลับมาไทยอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เนอะนะโอ้ก็งงกับป๊าป๊าแล้วนะโอ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดไทยหรือพูดอีสานละโอ้ พูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละโอ้ เมื่อก่อนเขาจะออกมาหาปลากันตอนเช้าเต็มเลยนะครับผม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลย แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะมีเลี้ยงปลานิลนะครับ ที่บ้านก็เคยเลี้ยงปลานิลนะครับผม แต่ก็ขาดทุนนะครับ <laughs> เพราะว่าปลามันนอกน้ำเนาะ พอน้ำมันหน้าฝนน้ำมันไหลแรงอะไรอย่างเงี้ย ปลามันก็นอกน้ำ แล้วมันก็ตุยหมดเลยลอยนะตื่นเช้ามาลอยน้ำอุงลุงอิงลิงอ่างลางเลยนะครับผม แล้วเมื่อก่อนเขาก็ อาเขาก็จะเลี้ยงปลาตรงกระชังตรงนี้นะครับเป็นปลานิลเลี้ยงกระชัง แล้วก็เหมือนกันเลยครับ ปลานอกน้ำตายหมด แต่ตรงนี้ตรงฝั่งนี้เขาเพิ่งหยุดเลี้ยงไปได้ประมาณ ปลายปี เพราะว่าเพิ่งเห็นเขาเอากระชังขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นหาปลามูลแทน เขาก็จะเอามาขายให้อยู่บ่อยๆนะโอ้นะ เขาเอาปลามูลมาขายให้โอ้กิน โอ้ก็พอได้กินนะครับผม <laughs> เขาแบ่งให้โอ้กินด้วยละโอ้ ตอนเช้าของชายโอ้ก็จะประมาณนี้นะครับแต่หญิงแว่นมาแล้วเหรอ
ไอ้แว่นน่ะมาแต่เหิงอะป๊าป๊าคือแนมบ่เห็นแว่นจักเทื่อเลยเว้ย ดีก็ว่าอยู่แล้วเว้ยจักมันมาตอนใดก็บ่ฮู้ดีก็แนมหาบ่เห็นมัน มันมาอยู่ทางหลังดีได้จั่งใดวะ เอาแว่น <laughs> แว่นน่ะสิมาหาป๊าป๊าตั่วแว่นน่ะคิดฮอดป๊าป๊าแหล้วเว้ย
ไง เขาใส่หม้องเห็นบ่น่ะโอ้เห็นเขาใส่หม้องบ่ลูก โอ้ก็เห็นทุกวันแหละป๊าป๊า เดี๋ยวเขาก็เอาปลามาขายให้เราหรอกป๊าป๊า บางแต่ก่อนเนาะ บางคนได้แบบ เป็น คู่ถังเลยนะทุกคน ปลามันเยอะนะแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ มันก็บางเบาเนาะไปตามยุคตามสมัยปลาก็หมดไปเรื่อยนะครับผม แต่ก็พอได้อยู่เนาะเขาก็เอามาขายเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้จักชื่อปลา เขาบอกว่าแต่ปลามูลปลามูลก็พูดไปตามเขานะครับ <laughs>
โอ้เย็นไหมลูก
โอ้ก็เย็นที่สุดเลยล่ะป๊าป๊าโอ้เว้าก็สิบ่ชัดอะบัดนี้ อีกหน่อยเขาก็จะงมเอาหาหอยทรายมาให้ <laughs> นะโอเนาะอีกหน่อยเขาอยากกินหอยทรายนะโอเนาะ คุณยายแต่ก่อนจะมีคุณยายแก่ๆคนหนึ่งอยู่แถวบ้านครับ แกจะไปเอาหอย ไปหาหอยทรายมาขายให้ แต่เดี๋ยวนี้แกน่าจะหมดกำลังแล้ว แกไม่ได้ไปก็ไม่ได้กินเลย แต่เมื่อก่อนป๊าป๊ากับแม่ก็ไปหาหอยทรายอยู่บ่อยๆก็นั่งเรือไป เมื่อก่อนเลี้ยงโกลเด้นแล้วโกลเด้นไปเล่นน้ำด้วยตรงกลาง เลี้ยงโกลเด้นกับหมาบ้านไว้นะครับแต่ก่อน แล้วก็7 ขวบมั้งเขาก็ ตุยกับดาวหมา นะครับ อุ้ย เรือเครื่องมาแล้วโอ้ โอ้ เรือเครื่องมาแล้วครับผม อยู่ตรงไหนเหรอปะ เออ น่ะ ตรงนั้นเขาก็ไปละ ตรงนี้ก็มาด้วย ชีวิตติดมูลนะครับผม ลูกน้ำมูลนะครับ โอ้ เป็นลูกน้ำมูลนะครับ <laughs>